สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์วันนี้เป็นฉบับวันที่ยี่สิบเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ หัวข้อที่ให้ไว้นี่คือปิดฉากพิธากับก้าวไกล ได้เวลาเพื่อไทยตั้งรัฐบาลดันนายกรัฐมนตรี เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ หลังจากที่ที่ประชุมร่วมรัฐสภา เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมเนี่ย ได้ใช้เวลาตลอดทั้งวันในการอภิปรายแสดงความคิดเห็นว่าที่ประชุมสามารถที่จะพิจารณาโหวตชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองได้หรือไม่ บนความเห็นทางข้อกฎหมายที่แตกต่างกันระหว่างฝ่ายพรรคก้าวไกลที่ส่งสสลุกขึ้นมาอภิปรายว่าสามารถทำได้เพราะรัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่ได้บัญญัติห้ามเอาไว้ กับอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายของสมาชิกวุฒิสภาแล้วก็สสจากกลุ่มสิบพรรคที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มจัดตั้งรัฐบาลเช่น รวมไทยสร้างชาติเป็นต้นเนี่ยนะครับ ฝ่ายนี้ก็มีการอภิปรายโต้แย้งบอกว่าไม่สามารถจะเสนอชื่อพิธาให้สมาชิกโหวตอีกรอบหนึ่งได้เพราะไปขัดกับข้อบังคับการประชุมร่วมรัฐสภาข้อที่สี่สิบเอ็ดซึ่งถือเป็นการเสนอชื่อซ้ำตามญัตติเดิมเมื่อวันที่สิบสามกรกฎาคม ที่ประชุมเนี่ยนะครับ ใช้เวลาอภิปรายถกเถียงกันนาน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงด้วยกัน บรรยากาศก็ดุเดือดเข้มข้นพอประมาณนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมีการลงมติเพื่อชี้ขาดซึ่งจะต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกรัฐสภาที่ปฏิบัติหน้าที่ เมื่อวานนี้มีอยู่เจ็ดร้อยสี่สิบแปดคนจากที่ต้องมีเจ็ดร้อยห้าสิบคนเพราะว่ามีอยู่หนึ่งคนออกไปลาออกไปนะครับแล้วก็พิธาอีกคนหนึ่งถูกศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้หยุดพักการปฏิบัติหน้าที่สส เลยเหลือเจ็ดร้อยสี่สิบแปดคนด้วยกัน ผลที่ออกมาเนี่ยนะครับเสียงส่วนใหญ่คือจำนวนสามร้อยเก้าสิบห้าเสียงเห็นว่า ไม่สามารถที่จะเสนอชื่อพิธา โหวตเป็นนายกรัฐมนตรีรอบสองได้ โดยเอาชนะฝ่ายแปดพรรคตั้งรัฐบาลที่โหวตว่าสามารถเสนอได้เนี่ยได้มาเพียงสามร้อยสิบสองเสียงและก็มีสมาชิกงดออกเสียงอีกแปดคนด้วยกัน เท่ากับว่าสิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาคือวันปิดฉากพิธากับก้าวไกลในการขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีและการเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเรียบร้อยอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ เพราะว่าก้าวไกลเสนอชื่อพิธาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตอนเลือกตั้งเนี่ยเสนอแค่คนเดียวเท่านั้นนะครับไม่มีออปชั่นอื่น มติที่ออกมาจึงเป็นการถอดปลั๊กพิธากับก้าวไกลกลางที่ประชุมร่วมของรัฐสภา และนับจากนี้ไปเนี่ยนะครับได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาของเพื่อไทยได้เวลาของทักษิณชินวัตรจะขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแทนพรรคก้าวไกลอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ ทีนี้จับกระแสการเมืองถึงตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าสถานการณ์ไม่เปลี่ยน ชื่อที่เพื่อไทยจะดันให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบแทนพิธาเนี่ยก็คือเศรษฐาทวีสินซึ่งเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย จริงๆมีอยู่สามชื่อนะครับแต่เศรษฐาเป็นคนที่หนึ่งถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เอาละครับจะมีข่าวร่ำลือทางการเมือง บอกว่าสสเพื่อไทยหลายปีกเนี่ยไม่ได้ให้การยอมรับเศรษฐาแต่อยากจะหนุนอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรลูกสาวทักษิณซึ่งก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกของเพื่อไทย อยากจะสนับสนุน แพทองธารมากกว่าเศรษฐาแต่ติดที่ว่าทักษิณกับคุณหญิงพจมานเนี่ยยังไม่อยากจะให้อุ๊งอิ๊งเข้าไปมีตำแหน่งใหญ่เร็วเกินไป ก็เลยไม่เห็นด้วยกับสูตรนี้เร็วเกินไป แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับที่ผ่านมาเนี่ยท่าทีทางการเมืองของเศรษฐาก็แสดงออกมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับว่าต้องการตั้งรัฐบาลกับพรรคก้าวไกลต่อไป ทำให้แกนนำเพื่อไทยบางส่วนเนี่ยก็ค่อนข้างจะอึดอัดใจเพราะว่าแกนนำเพื่อไทยเขาอ่านสถานการณ์การเมืองออกนะครับว่าถ้าหากเพื่อไทยตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลแล้วเสนอชื่อเศรษฐาในการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสามอาทิตย์หน้าเนี่ย แนวโน้มเสียงโหวตเห็นชอบอาจจะไม่เกินกึ่งหนึ่งของสามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงนะครับเพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาอาจจะมีการตั้งป้อมไม่ยอมให้ก้าวไกลเนี่ยเป็นรัฐบาล เพราะว่าทิศทางของสภาสูงตอนนี้เนี่ยเด่นชัดเหลือเกินนะครับว่าต้องสกัดไม่ให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลจากปมเรื่องที่ก้าวไกลเนี่ยชูธงการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ทำให้แกนนำเพื่อไทยเขารู้ดีครับว่าถ้าหากว่ายังกอดคอกับก้าวไกลเนี่ยสุดท้ายแล้วการตั้งรัฐบาลจะยืดเยื้อเวลาก็จะโดนเผาไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่านสถานการณ์ไปข้างหน้าต่อจากนี้นี่คือเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แล้วก็เสนอชื่อเศรษฐาภายใต้เงื่อนไขที่เกิดขึ้นใหม่นะครับจากมติที่ประชุมร่วมรัฐสภาเมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคม ที่บอกว่าถ้าหากเสนอชื่อบุคคลให้โหวตเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยชื่อดังกล่าวไม่ได้รับเลือกจะเสนอชื่อนั้นอีกครั้งหนึ่งไม่ได้ นั่นหมายความว่ายังไง ก็หมายความว่าอาจจะทำให้ชื่อของเศรษฐาเนี่ย ไม่สามารถจะนำเสนอเป็นครั้งที่สี่ได้ถ้าเสนอรอบที่สามสัปดาห์หน้าแล้วเสียงโหวตของเศรษฐาไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียงนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ยอาจจะถึงคิวของแพทองธารชินวัตรที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเว้นเสียแต่ว่า เว้นเสียแต่ว่าเพื่อไทยเนี่ยจะยอมจัดตั้งรัฐบาลกับก้าวไกลต่อไปแล้วก็ไปเล่นวิธีการแปลกๆเช่นสร้างกระแสข่าวว่าจะเสนอชื่อชัยเกษมนิติสิริแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่งของเพื่อไทยเพราะรู้ดีไงครับ รู้ดีว่ายังไงยังไงเนี่ยก็คงได้ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบสี่เสียง แต่ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อพยายามจะบอกว่าเพื่อไทยเนี่ยเราจริงใจกับพรรคก้าวไกลนะ และพอโหวตรอบสามไม่ผ่านจากนั้นก็มาถึงการโหวตรอบที่สี่เพื่อไทยก็ค่อยเสนอชื่อเศรษฐาขึ้นไป แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเพื่อไทยใช้วิธีการตื้นๆแบบนี้เนี่ยก้าวไกลแล้วก็คนไทยทั้งประเทศใครๆก็ดูออกแล้วครับว่าไม่ได้จริงใจกับก้าวไกลเลยและอาจจะทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยเลือกที่จะยอมถอนตัวออกจากการจัดตั้งรัฐบาลไปเองก่อนการโหวตรอบที่สามก็เป็นไปได้ หรือไม่ก็อาจจะเกิดสูตรขึ้นอีกสูตรหนึ่งเช่นเพื่อไทยสลัดก้าวไกลทิ้งไปซะ ก่อนการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสามสลัดไปเลย ด้วยวิธีการกดดันทางการเมืองที่ทำได้หลากหลายรูปแบบนะครับอย่างเช่น เมื่อเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไปเชิญอีกเจ็ดพรรคที่เคยร่วมทำ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมาทำ เอ็ม โอ ยู กันใหม่ แล้วก็เขียน เอ็ม โอ ยู ไปเลยบอกว่าจะไม่ดำเนินการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองอย่างเด็ดขาดเห็นไหมครับ ถ้าเกิดเขียนไปอย่างนี้ปุ๊บแปลว่าอะไรครับแปลว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยอาจจะรับกับแนวทางนี้ไม่ได้แล้วก็ต้องยอมถอนตัวจากการร่วมรัฐบาลไปก่อนที่จะมีการโหวตนายกรัฐมนตรีรอบสามนะครับถ้าหากว่าออกมาแบบนี้เนี่ย ประตูก็เปิดโล่งทันทีเพื่อไทยก็สามารถไปดีลกับพรรคการเมืองอื่นๆโดยเฉพาะในกลุ่มพรรครัฐบาลปัจจุบัน จะเป็นพลังประชารัฐจะเป็นภูมิใจไทยจะเป็นชาติไทยพัฒนาจะเป็นรวมไทยสร้างชาติหรือแม้แต่กับประชาธิปัตย์ก็ยังได้เลย มาร่วมตั้งรัฐบาลด้วยกันแล้วก็มีพรรคบางพรรคในกลุ่มแปดพรรคยังเป็นรัฐบาลร่วมกันต่อไปอย่างเช่นพรรคประชาชาติซึ่งมีอยู่เก้าเสียง ซึ่งถ้าหากว่ามีการทำ เอ็ม โอ ยู ว่าจะไม่มีการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยนะครับถ้าเป็นประเด็นนี้นะครับ สิ่งที่เพื่อไทยจะได้ก็คือช่วยลดแรงต้านแล้วก็ได้แรงหนุนจากสมาชิกวุฒิสภาจำนวนไม่น้อย ตามเข้ามาอีกผนวกกับแกนนำในกลุ่มพรรคดังกล่าวอย่างเช่นพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐซึ่งก็มีเครือข่ายสวที่ติดต่อขอเสียงให้ได้อีกหลายสิบเสียงด้วยกัน เพียงเท่านี้แหละครับ เพื่อไทยก็สามารถตั้งรัฐบาลได้เป็นผลสำเร็จนะครับโดยที่พรรคก้าวไกลเนี่ยต้องกระเด็นไปเป็นพรรคฝ่ายค้าน จากแผนการของทักษิณและเพื่อไทยที่กำหนดเกมให้ออกมาแบบนี้ตั้งนานแล้วนะครับ